In your position. Set.
กลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอน รอเธอมาออนคืนนี้มานอนด้วยกัน
คืนนี้ให้นอนด้วยกัน
เดี๋ยวหนูไปนั่ง
นั่งไหน
นั่งข้างพี่เป้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจอกันแล้วห่างแค่5 ชั่วโมง
ไม่ได้
ได้
ใจจะขาด
โอ้โห อย่างกับดูนางเอกซีรีส์เกาหลี ยิ้มแบบคุณป้า เหมือนแก้วหน้ามา โมหน้ามา ตัวเล็ก เพิ่งเจอกันเป็นไงบ้าง
ดี
ดีก็ดี
ก็ดีนะเพื่อน
อุ้ยสวมแม่ดิ ลูกโป่ง ไม่เห็น
โมบายพี่อยากได้ไอรอนแมน
คาดหวังปะเนี่ย
คาดหวังที่สุด Go go
กลัวกลัว
บายเซ็กซี่ โมบายเราได้กินอาหารไทยแล้ว เมื่อวานพี่บอกโมบายว่าพี่อยากนอนคนเดียวแล้วมาแบบอะไรนะ
หนูก็บอกว่าพี่แก้วอยาก หลอกขา
อะไร พี่อยากนอนไม่ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมแล้วพี่เลยอยาก
ใช่
กระเป๋าให้มันเบ็ดเบ็ดเบ็ดกันแล้วหมาตัวเนี้ยมันแบบมีเสียงอ่ะ น่ารักไหม เออมันมีเสียงแล้วพี่เขาบอกว่าโอ๊ยมันกระเป๋ามันเข้าไม่ได้มันติดหมาเนี่ยหมาใคร พี่ก็คิดว่าเป็นตุ๊กตาหมาใหญ่ๆเพราะมันเข้าไม่ได้มันติดหมามันจะติดหมาตัวแค่นี้ได้ไงตุ๊กตาใช่ไหมพี่ก็ไม่ยอมรับพี่ก็เฉยแบบหมาใครที่เอ้ยหยุดร้องดิ
อืม
หมาใคร ตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาหมาทุกคนก็ไม่ยอมรับหมาใครหมาใครอ้าวของพี่เหรอของพี่เหรอเนี่ยมันร้องใหญ่ <laughs> มาดูหน่อยเขาก็ถอดมาให้เพราะว่าหมามันโดนเบียดแล้วมันก็เลยร้อง
อืมน้องตูดดำมากเลยเช็ดตูดให้มันด้วยอ่ะ
อยู่หลังรถ ดูดิ มันหน้าเลอะเทอะหมดแล้วหมามอมแมม
อืม
มันเครียดมันเครียดมันโดนเบียดหน้าดำคำเครียดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ตัวผอมเลย แค่แตกเลย
อันนี้คือหมาพันธุ์อะไร
ที่ต้องการใช้เธอคนนี้ พี่แก้วมันเมาอ่ะ มันต้อสาวอ่ะ โอ้
ทุกคนมา โมแรปกันเร็ว
โอ้ยหนูไม่มั่นใจอ่ะ ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยัง เปิดใจให้หน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
ก็ถามได้หรือเปล่าถึงหนูมีใครได้ยังเธอจะไม่มีเดี๋ยวโอนให้ใช้ตรงนี้ให้พี่ได้ไหมเธอหนูไม่ใจร้ายทำร้ายแบบนี้จะได้ไหมเธอเล่นแบบนี้หนูไม่เคยก็ไรดีเดี๋ยวพี่จะทักไปหาให้ไวแค่ใจที่ให้หนูไปอย่าบอกแค่นี้ให้หนูได้รู้เด็ดไว้ว่าจะเลิกไม่อยู่จะมีแค่อยู่และไอ้เท่านั้นไงไม่อยากให้เป็นแค่ฝันไปเอาจากฟังทั้งวันไปเลยทุกรอยยิ้มหนูเป็นทำละลายขอเปลี่ยนสถานะหนูบ้างได้ไหมใจละลายใจหนูให้มากกว่าพี่ไม่เชื่อลองดู
อันนี้เก่ง ไม่ไหว
ที่ไม่อยากมองหนูเป็นได้แค่น้องเพราะว่าใจสีห้องของหนูนั้นพี่จองผมจะเปลี่ยนพี่น้องให้มาเป็นคู่ครองครอบครองใจ
ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร
บายเซ็กซี่ ไปด้วยดิโมบาย
โอ้ยไปคนเดียวก็ไม่ได้ทำไมจะเอาอะไรคะไปยังไงคะ ชิบูย่า ไม่เคยมาเลยค่ะ10 รอบแล้วแรกเลยค่ะ
โอ้ยชีวิต
ฉันก็อยู่ตรงนี้ไม่ไกล เป็นเพียงเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองมาเมื่อใดก็เห็นว่าที่มันงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรัก ที่พอแล้วที่ยังเคย
โมบายตอนนี้เราอยู่จุดที่สูงที่สุดของฟูจิคิว
เป็นไงเราเทพสุดเราเก่งสุดเราขึ้นสูงที่สุด
เราสูงที่สุด
แต่ช้าสุด
Safe safe
Safe safe
โอ้สนุก
This is a
อ่ะอะไรนะ
เราอยู่ที่ไหนนะ
โอซาก้า
Osaka. This is a glasses ไม่ใช่
glasses เหรอ
This is a mobile telephone
โอ้ ชอบอ่ะ
ตามใจอายุป้าหน่อย <laughs> ป้าชอบที่สูง
ราชอบที่สูงค่ะ
แต่โมปวดท้องอะ
บายเซ็กซี่
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。